อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบแปด ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คำอธิษฐานขอพระกรุณา ข้าแต่พระองค์ผู้ประทับในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์เงยหน้าดูพระองค์ ดูเถิด ดวงตาของบรรดาผู้รับใช้มองดูว่านายของมัน นายของตนฉันใด และดวงตาของสาวใช้มองดูมือนายหญิงของตนฉันใด ดวงตาของเรามองดูพระยาเวห์พระเจ้าของเรา จนกว่าพระองค์จะมีพระกรุณาต่อเราฉันนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์เถิด เพราะพวกข้าพระองค์ทนมากแล้วต่อการหมิ่นประมาท ข้าพระองค์ทั้งหลายทนมากแล้วต่อการเยาะเย้ยของคนที่อยู่อย่างสบาย คือทนต่อการหมิ่นประมาทของคนเย่อหยิ่ง สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คำขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้อิสราเอลให้พ้นจากศัตรู ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงอยู่ฝ่ายเรา เออ ขอให้อิสราเอลกล่าวว่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงอยู่ฝ่ายเราเพื่อคนลุกขึ้นต่อสู้เรา และพวกเขาจะกลืนเราเสียทั้งเป็นเพื่อความกริ้วของพวกเขาพุ่งขึ้นต่อเรา แล้วน้ำทั้งหลายจะซัดเราไปกระแสน้ำจะไหลท่วมเรา แล้วน้ำที่เดือดดาลจะไหลท่วมเรา สาธุการแด่พระยาเวห์ผู้มิได้ทรงให้เราเป็นเหยื่อแก่ฟันของเรา ของเขา เราหนีรอดไปได้อย่างนกพ้นจากกับเด็ก กับดักของพรานนก กับดักนั้นก็หัก และเราหนีรอดไปได้ ความช่วยเหลือของเราอยู่ในพระนามของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวัสดิภาพมีแด่ประชากรของพระเจ้า บรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ก็เหมือนภูเขาสิโยนซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจ ภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใด พระยาเวห์ทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจฉันนั้น เพราะคทาของความอธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม เกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำการดีต่อคนดีและต่อคนที่มีใจเที่ยงตรง แต่สำหรับผู้ที่หันเข้าทางคดพระยาเวห์จะทรงพาพวกเขาไปพร้อมกับผู้ทำความชั่ว ขอสันติภาพจงมีอยู่ในอิสราเอล อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบ หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบแปด ตักเตือนไม่ให้นับถือรูปเคารพ พี่น้องทั้งหลาย เพราะว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า บรรพบุรุษของเราทั้งหมดได้อยู่ใต้เมฆและได้ผ่านทะเลไปทุกคน ได้รับบัพติศมาในเมฆและในทะเล เข้าสนิทกับโมเสสทุกคน ได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณด้วยกันทุกคน และได้ดื่มน้ำฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันทุกคน เพราะว่าพวกเขาได้ดื่มจากพระศิลาฝ่ายจิตวิญญาณที่ติดตามเขาไป พระศิลานั้นคือพระคริสต์ แต่ถึงกระนั้นก็ดี มีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เราทราบได้จากที่เขาล้มตายกันเกลื่อนกลาดในถิ่นทุรกันดาร เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เรา ไม่ให้ปรารถนาสิ่งชั่วร้ายเหมือนเขาทั้งหลาย พวกท่านอย่านับถือรูปเคารพเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ ดังที่มีเขียนไว้ว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกสนาน อย่าให้เราล่วงประเวณีเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ แล้วก็ล้มตายลง แล้วก็ล้มลงตายในวันเดียว สองหมื่นสามพัน คน อย่าให้เขาลองดีพระคริสต์ เหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยงูร้าย อย่าให้เราบ่นเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเป็นตัวอย่างและได้เขียนไว้เพื่อเตือนสติเราผู้ซึ่งมาถึงวาระสุดท้ายของยุคนี้แล้ว เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ เพราะฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าจงหลีกหนีการนับถือรูปเคารพ ข้าพเจ้าพูดกับท่านอย่างพูดกับคนมีปัญญา พวกท่านจงพิจารณาถ้อยคำที่ข้าพเจ้าพูดนั้นเถิด ถ้วยแห่งพรซึ่งเราได้ขอพรนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ ขนมปังซึ่งเราหักนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ แม้เราเป็นบุคคลหลายคนแต่เนื่องจากมีขนมก้อนเดียวเราจึงเป็นร่างกายเดียว เพราะว่าเราทุกคนรับประทานขนมก้อนเดียวกัน จงพิจารณาดูการปฏิบัติของพวกอิสราเอล คนที่รับประทานของบูชานั้นก็มีส่วนร่วมในแท่นบูชานั้นไม่ใช่หรือ